เป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นแล้ว เพราะว่าจริง ๆ ก็เป็นอาการที่ไม่รู้ตัวเหมือนกันอยู่ๆก็เป็นขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ แค่รู้สึกเหมือนแบบหายใจไม่ทัน แล้วก็ เริ่ม หัวชามือชา ที่รู้สึกว่าต้องเบรกตัวเองนะตอนนั้นเพราะว่ารู้สึกว่าเริ่มฟังไม่ออกแล้วว่าเขาถามอะไร เริ่มแบบหูดับไปนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้อาการเกิดขึ้นตอนไหนอะคะ
จริงๆมันก็เริ่มตั้งแต่ตอนที่เราเดินมาที่backdrop แล้วค่ะ อาจจะด้วยความที่เมื่อคืนเงี้ยค่ะ มีไข้เล็กน้อยเหมือนนอนแล้วแบบเหงื่อมันแตก ทั้งตัวอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ แต่ว่าตื่นมาก็ไม่ได้มีอาการอะไร ก็ตอนแรกก็เลยคิดว่าไม่ได้มีอะไรมาก
เหมือนฝืนไปงานเหรอเหมือนฝืนไปงานเหรอคะเมื่อวาน
อะไรนะจ๊ะ
เหมือนฝืนไปงานเหรอคะเมื่อวาน
ไม่ฝืนค่ะ เพราะว่าตอนตื่นมาก็คือจริงๆเคยนอนแล้วมีเหงื่อแตกอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนหน้านี้แล้วก็ ไปหาหมอแล้วก็ไม่มีอะไรอะไรเงี้ยค่ะ แต่ครั้งนี้เมื่อวานก็เป็นแต่ไม่คิดว่าจะมีอาการตอนเย็นของอีกวันหนึ่ง
แล้วพอเกิดเหตุเกิดอาการแบบนั้นขึ้นแล้วเรายังไงเอ่ยหน้างานคะพยายามดูแลตัวเองไง
ก็พยายามไม่อยากให้แบบเสียงานอะไรเงี้ยเพราะยังไม่ได้ถ่ายรูปตอนจบกับผู้บริหารที่เป็นทีมอะไรเงี้ยค่ะ ก็พยายามแบบ The show must go on แล้วก็ไปเบรกตัวเองข้างล่างอีกทีนึงตอนเสร็จงานแล้ว
แต่ก็คืออยู่งานจนจบ
ใช่อาจจะด้วยคิวที่ มันต่อเนื่องกันเลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เวลาเรามีคิวให้กับซีรีส์หรือละครที่ไม่เยอะหนึ่งวันมันก็จะอัดคิวถ่ายค่อนข้างที่จะ เช้าถึงมืดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเราไม่ได้อัปเดตลงโซเชียลอะไรเงี้ยค่ะก็มีเป็นงาน
แล้วเมื่อ
secret อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเมื่อวานเราไปหาหมอยังคะหรือว่ายังไงอยู่จนจบงานไหมหรือยังไงต่อตอนนั้น
อยู่จนจบงานค่ะ ก็หลังจากที่ ลงมาด้านล่างได้พบเจอแฟนคลับอะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มคลายๆขึ้นดีขึ้นค่ะ แล้วก็ไปทานข้าวทานอะไรก็หาย
หลังจากนี้เราได้มีแผนไหมเหมือนว่าเอ้ยอาจจะแบบเดี๋ยวจะหาจังหวะช่วงที่มันจะต้องพักบ้างไหมจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็มี plan แต่ว่าจะ ก็เกรงใจกับทางคิวนักแสดงอีกหลายท่านที่เขารอด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะแต่ละเรื่องก็มี plan ที่เขาจะ ขายในช่วงเดือนไหนเดือนไหนอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะเห็นพี่วัดบอกว่าเดี๋ยวต้องมี fan meet ที่ต่างประเทศต่อกันเลย
ก็มี fan meet ที่จะไป ไต้หวันเดือนหน้าเนี่ยค่ะใช่ก็มีค่ะ
เออ
ก็เหมือนงานตอนนี้มันค่อนข้างที่จะหลากหลายด้วยค่ะ ทั้งซีรีส์ทั้งพรีเซนเตอร์ที่เข้ามาใหม่ด้วยก็มีการถ่ายถ่ายถ่ายอะไรเงี้ยเพราะแต่ละตัวก็อยากจะโปรโมทเร็วด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องเร่งถ่ายกันทั้งวีทั้ง TVC ทั้ง KV ทั้งอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยเหมือนแบบเป็นช่วงที่ แต่จริง ๆ คือช่วง ตอนสิ้นปีที่แล้วอย่างเงี้ย ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าตารางมันจะแน่นขนาดนี้ เพราะว่าเหมือน กระแสจากวิมานหนามด้วยที่ยังอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้เราแบบได้โฆษณาได้พรีเซนเตอร์เข้ามาแบบค่อนข้างที่จะเยอะด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ต้อง cancel งานใช่ไหมคะ
ยังไม่มีค่ะยังไม่มียังไม่ได้ยังคิดว่ายังไม่ได้เป็นถึงขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
ขนาดนั้น
อาจจะเป็นแค่ช่วงที่ ณตอนนั้นคนอาจจะเยอะด้วยแล้วมันร้อนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้ต้องไป check up ตัวเองให้ดีๆเลยไหมให้ชัวร์ๆแบบสบายจะได้สบายใจ
ใช่
ที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ได้ค่ะก็คิดว่าเดี๋ยวถ้าเรามีวันหยุด ก็จะเข้าไปเช็คอีกทีหนึ่งค่ะ
งานแน่นงานหนักขนาดนี้ไปมูที่ไหนมา
เร็วมากค่ะยังไม่เสร็จเรื่องใหม่เลย
ไม่มีเลยไม่มีเลยมีแค่แบบ คนเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นศิลปินเนาะก็มีแค่พ่อแก่ที่บ้าน
อ่า
ค่ะมีแค่พ่อแก่ที่บ้าน
ไม่เห็นเพราะเห็นพี่วัดบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ภาพยนตร์ที่คุยไว้ที่มัน
แต่อุบไว้อุบ
แต่ยังเปิดเผย
บอกไม่
ไว้
ไม่ได้แต่รับรองว่ามันเป็นบทที่น่าสนใจมาก
ได้
ใช่ก็แอบพอทราบคร่าวๆมาอะไรเงี้ยแต่ว่าบอสกำชับว่าแบบห้ามบอกว่าเป็นค่ายไหนเพราะว่ายังเป็นความลับอยู่ก็ถามหนูว่าแบบ สนใจไหมพอหนูทราบว่าแบบเป็นทางค่ายนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ รับค่ะ
แสดงว่าถ้าเอ่ยชื่อค่ายนี่คือว้าวเลยใช่ไหมคะ
คิดว่าว้าวคิดว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้วค่ะ
อ่า เข้าเดินเออ
แสดงว่าเป็นค่ายใหญ่ระดับประเทศของบ้านเราเหมือนกัน
บอกไม่ได้บอกไม่ได้ค่ะ
แต่ว่าเป็นค่ายใหญ่ของบ้านเราใช่ไหมคะ
แต่เหมือนจะมีมากกว่าหนึ่งค่ายที่ติดต่อเข้ามาแต่ว่าต้องมา ลุ้นกับทางบอสอะไรเงี้ยเพราะว่า ตอนที่เราไปรับงานรางวัลอะไรเงี้ยค่ะก็มีแบบผู้ใหญ่เขาจะมาฟ้องเราแบบว่าเนี่ยพี่ยื่นเรื่องไปนะพี่ยื่นอะไรไปอย่างเงี้ยก็รอทางบอสอนุญาตอะไรเงี้ยก็หลากหลายอยู่ค่ะมีหลากหลายบทที่แบบเขาอยากให้เราได้เล่นอะไรเงี้ยค่ะ
เราก็ต้อง
อย่างกับค่ายเนี้ยอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันพลาดไม่ได้เลยมันน่าสนใจยังไงสำหรับหนังเรื่องเนี้ย มันแตกต่างจากเดิมไหมหรือว่ามันยิ่งกว่าเดิม
หนูว่าน่าจะเป็นที่นักแสดงที่หนูจะได้เล่นด้วย
อ๋อ
อะไรเงี้ยค่ะ น่าจะเบอร์ใหญ่ค่ะน่าจะเบอร์ใหญ่
แต่เริ่มการคุยแล้วตกลงอะไรใช่ไหมคะหมายถึงว่าแบบ
อันนี้ต้องถามทางบอสเลยค่ะว่าเขาก็ไม่กล้าบอกหนูแหละคิดว่าคงกลัวว่าหนูจะหลุด spoil แหละ
อืม
น่าจะได้ความน่าจะสามารถบอกได้เมื่อไหร่ความชัดเจน
อันนี้ก็
กลางปี
ยังไม่ทราบเลยค่ะแต่คิดว่าผลงานน่าจะได้ดูไม่สิ้นปีก็ต้นปีหน้าค่ะ ใช่เพราะเหมือนแบบก็ทราบมาคร่าวๆว่าเขาอยากให้ มีช่วงเวลาที่ถ่ายในปีนี้เพื่อที่จะได้ฉายให้ทันกำหนดอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือตอนนี้ถ้าทางค่ายตอบตกลงก็คือจะต้องเร่งถ่ายเลย
ก็น่าจะ นี่แหละ
ตอนนี้ ฮะ แล้วเหรอ
อ่ะพี่ไอ
อ่ะแล้ว
ครึ่งทางแล้ว Engfa เป็นยังไงบ้างกับน้องๆเห็นแววคนจะมงยังคะ
ก็มี เห็นแววแล้วก็ภาวนาให้น้องๆ energy ไม่ drop รู้ว่าทุกคนเหนื่อย จากการ ไลฟ์จากการทำกิจกรรมจากการตื่นเช้านอนดึกอะไรเงี้ยเป็นกำลังใจให้น้องๆดูแลเรื่องของสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจให้ดีแล้วก็เดี๋ยวอีกครึ่งทางที่ต้องกลับกรุงเทพไปเนี่ยของจริงและที่จะได้รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปอะไรเงี้ยค่ะ
วันก่อนบอสบอกว่ายังไม่ได้เห็นคนมงตัวพี่ฟ้าเองเห็นคนมงหรือยังคะ
จะมี
ตอนแรกเห็น
แววแวว
แต่ตอนนี้เริ่มรู้สึกแบบมัน
ดรอป
ลางๆเหรอ
ไปไปมามาไปไปมามาอะไรเงี้ย
แสดงว่าจะมีอะไรพลิกโผเหรอคะ
ก็ไม่แน่เพราะว่าทุกปีก็พลิกกันตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อุ้ย
เออ
ต้องรอดูอย่างที่บอกไปว่า energy ห้าม drop นั่นแหละค่ะเพราะว่าการแข่งขันคือมันเหมือนแข่งเรือตลอดถ้า
อืม
drop นิดนึงคือคนที่พร้อมจะแซงก็
ป่าได้
ปาดได้เลยใช่ค่ะ
แต่ปีนี้น่าจะยากใช่ไหมสำหรับเรา ในการที่จะถ้าให้จิ้มใครสักหนึ่งคนเนี่ยมันน่าจะยากกว่าทุกปี
สำหรับหนูไม่ยาก
อ๋อ
ไม่ยากถ้ายังรักษามาตรฐานตัวเองไว้ได้ถือว่าไม่ได้ยากมาก
ก็คือมีในใจแล้วใช่ไหม
เพราะว่าจริงๆ character ของน้องๆทุกคนชัดมากๆ แต่ก็อยู่ที่บอสด้วยว่าบอสจะอยากได้แบบไหนในปีนี้
ภาคไหนนะ
B2B ไหมคะ
นะ
คนที่พี่บอกคนที่พี่เคยพูดหรือเปล่าคะ
B2B ไหมคะ
ใช่หนูเคยพูดเหรอ หนูไม่เคยพูดนะ
อิงฟ้าอยากบอกอะไรน้องๆไหมเพราะว่าเหมือนวันเนี้ยถ้าใครที่ได้มงขวัญใจอ่ะเขาจะได้มงใหญ่
ภาคไหน
<laughs>
เพราะว่าเราก็ได้ลองหนึ่งนะขวัญใจ เราก็
เอาดูพี่ฝ้ายก็ได้
อ่า
พี่ฝ้ายก็มงขวัญใจแล้วก็มงใหญ่ได้ จริง ๆ ก็อยู่ที่ศักยภาพล้วนๆเลยค่ะ จริง ๆ ไม่เกี่ยวกับเรื่องของตำนานหรือเรื่องอะไรหรอกอะไรเงี้ยแต่ทำให้เต็มที่ถ้ายิ่งได้มงก็ยิ่งดีสำหรับมงขวัญใจอะไรเงี้ยเพราะมันก็พิสูจน์ให้เราเห็นถึงศักยภาพว่านี่ขนาดระดับจังหวัดยังเอาอยู่ แล้วถ้าไปในระดับประเทศจะเป็นเวไหนอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเรารู้สึกว่าอาถรรพ์มันล้างได้ใช่ไหมคะ
ล้างได้ล้างได้ ดูอย่างพี่ฝ้ายดูอย่างพี่ฝ้าย
อ่าโอเค
แต่ตั้งแต่ป้ายไม่มีใครมาเลยนะ
ฮะ
ตั้งแต่ป้ายก็ไม่มีใครมาเลยนะ
ก็อย่างน้อยหนูก็ยังได้จับมือ
โอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยนะถ่ายรูป